ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งเจดีย์ค่ะ ว้าว Welcome welcome
สวยค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
เจดีย์เหรอคะ
ตลาดทุ่งเจดีย์ค่ะ ทีนี้โอ้ดูหมวกซะก่อนดูหมวกซะก่อนดูหมวกซะก่อนโอ้แต่ละคนวัยรุ่นมาก นี่เรากำลังเข้าสู่เส้นทางของตลาดทุ่งเจดีย์
จุดแรกที่ผ่านนี่คือป้ายทางเข้าของสถานที่แห่งนี้นะคะ
เข้ามาในซอยนี้นะคะ ตลาดนะคะนี่ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนไม่เคยมาเหมือนกันค่ะตลาด ทุ่งเจดีย์เปิดใหม่วันนี้วันแรกนะคะ ก็ ทางเขาก็จะเล็กๆนะคะ เรากำลังมาหาเสาะหา ตลาดในช้างเผือกนิ่งๆให้เข้าไปค่ะ ก็สวน คาการ์เด้น
อืม ถนนมัน4 เมตรพอดี
คาการ์เด้น
เบียดไปครึ่งล้อไม่ตกหลุม
กี่กิโลเมื่อกี้ป้ายเขาบอกไหมคะ
2 กิโล
2 กิโล
ถึงแล้วเนี่ยป่าไผ่เนี่ย
ถึง ป่าไผ่ได้เหรอ
ข้างหน้านี้ละมั้ง
ใช่ไหม
คิดว่าใช่นะ มันยาว
เรียกว่าโกะเนาะ คำว่าโกะนั่นหมายความว่าเราก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
นั่นแหละ
ว่าตลาดเขาจะอยู่ตรงไหน
ข้างหน้านั่นแหละ เป็นหุบ
ดูวันนี้เมฆสวยมากทุกคนค่ะ วันนี้หลงรักเมฆเลยดูดิดูดิ นี่ เขาป่าเขาเขานะคะ ตกหลุมตกบ่อก็ว่ากันไปนะคะ นี่เขามาทำทางข้างๆแล้วกำลังไล่ คิดว่าเดี๋ยวน่าจะทำให้โล่งไปจนถึงข้างหน้าเมื่อกี้ข้างหน้ายัง มีนี่อยู่ ตลาดเปิดใหม่นะคะ เราก็ต้องให้โอกาสเขาหน่อย ปรับปรุง เส้นทาง นี่นะคะไปค่ะ มาตามคันข้างหน้าไปนะคะ มาลุ้นกัน ที่นี่นะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะสวนผึ้งราชบุรี ก็เริ่มตั้งแต่ว่ามีตลาด อมยิ้มใช่ไหมแรกๆเลยที่นี่ที่จะดัง
เอออมยิ้มก่อน
อมยิ้มหรือเราเรียกว่าตลาดควายนะคะเขาก็จะเรียกเปลี่ยนเป็นตลาดอมยิ้ม เราก็พอเป็นตลาดอมยิ้มปั๊บก็จะมี ตลาดโอ้ปล่อย
คูบัว
คูบัวขอโทษทีค่ะคูบัว
คูบัว คูบัวที่เมือง
ที่ในเมืองเนาะ ที่ขึ้น
อำเภอเมือง
ชื่อนะ เราก็จะมีตลาดโอ้ปล่อยเชอซีย่า ตลาดกวยเปอะค่ะ แล้วก็จะมี บ้านสวยน้ำหินสวยน้ำใสเนาะ แล้วก็จะมี ที่เนี่ย
เฮ้ยปลูกทุเรียนเพียบเลย
เปิดใหม่
โอ
โอ้สวนทุเรียน้นะคะ
ยดงทุเรียน
ชมทุเรียนไปด้วย <laughs> ก็มาท่องเที่ยวเนาะอันนี้ก็ปลูกป่าไผ่เห็นไหมคะ
หน้าตลาดทุ่งเจดีย์นี่ไงอ๋อเป็นป่าไผ่
ตลาด เป็นป่าไผ่
ดูซิเป็นไง
ถึงยังถึงยังถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง
เนี่ยเหรอ
ใช่เข้าไปเลยนี่ไงข้างหน้านั่นไง
อ๋อ นี่ตลาดเห็นไหมคะ ตลาดเขาเปิดใหม่แล้วก็มา survey หน่อยค่ะ
จอดรถมีป่า ยังไม่ค่อยมีคน
ตอนไหนตลาดเปิดใหม่แล้วก็อยากมาเนาะตอนนี้เราก็ไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลย เขาให้จอดรถตรงไหน
ไม่รู้หรือไปนู่นไปนู่นไป
นั่นมา เขาเขียนว่าจอดรถตรงนี้ไง
อ๋อเหรอ
หาที่จอดรถร่มๆสินี่ไงเข้าไปในนี้แล้วเดี๋ยวเดินเข้านี่
ป้า
เขาจอดร่มๆนี่ เออ นั่นแหละจะได้ไม่ร้อน
โอเคงั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะ สวยงาม ไปค่ะเราไปเที่ยวข้างในกันนะคะว่าเขาจะมีสินค้ามีอะไรอย่างไรบ้างนี่
เขาไปไหนอ่ะ เขาบอกว่า พี่
ไปค่ะเราพาไปดูข้างในว่าเขามีอะไร ว้าว นี่เลยจุดนี้คืออะไรคะ
9 โมงคือ
เขาเพิ่งเริ่มวันนี้ตลาดวันแรกก็รอแม่ค้าเนาะ จุดอาหารนี่โอ้บินสูง สวย ทุ่งเจดีย์มาร์เก็ต โอ้
มีที่นั่งด้วยอ่ะเลือกเอา
นี่มีโฟกซองด้วยนะคะทุกคน
ได้
ชิลๆ นี่ เห็นไหมคะ
นั่งดีๆ
อุ้ยกว้างกวางทุกคนค่ะมาได้เลยค่ะ
ต้องหาที่นั่ง
ดูสิคะ แล้วก็มีโฟกซองด้วยนะคะต้อนรับเห็นไหม
กินอะไรดีอุ้ยมีผักขายด้วยตัวเอง ไปดู
เอ้ยร้านนี้ร้านนี้
เฮ้ยผักสดผักสลัด
มีบอลด้วย มีบอลด้วยเอ้ยมีผัก มีเลดโอ๊ตด้วยมีนี่ได้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวทานอะไรคะคุณทานอะไรคะคุณ ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
อ๋อของไก่
โอเคอันนี้อะไรเอ่ย
ม้อนไข่ครับ
เอาของม่อนไข่โอเค เสื้อผ้าล่ะคะ อ๋อของชุมชน
ร้านค้ามันยังไม่เปิดเท่าไหร่เลย
โอเค
ตรงนู้นเหรอ
ไปค่ะ
เห็นมีขนมจีบอ่ะเมื่อกี้
เป็นขนมจีบแล้วอ่ะ
ไปดูขนมเอาขนมจีบมากินดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง survey
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
วันแรก
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
มาตั้งแต่ร้านเขายังไม่เปิดเลยอ่ะมาตั้งแต่ไกลโห
ฝากแชร์ด้วยนะ